สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโฟกัสสวนหน้าหงายพวกบอกจะกลายเป็นดาราตกอับขอโทษนะที่ทำให้ผิดหวังโฟกัส จีระกุลดาราชื่อดังผู้ที่ออกมาขอเอาอย่างต่อเนื่องและไม่มีแผ่วเลยทีเดียวล่าสุดเธอคนนี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงผู้ที่บอกว่าเธอนั้นจะกลายเป็นดาราตกอับโดยได้ระบุข้อความว่ามีคนบางกลุ่มบอกว่ากัสจะกลายเป็นดาราตกอับตกงานไม่มีคนจ้างงานแล้วแน่นอนยังทำงานเลี้ยงครอบครัวเหมือนเดิมค่ะไม่ได้เป็นปรสิตกินเงินใครฟรีๆต้องขอขอบคุณ eves ที่กล้าจ้างกัสเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกขอบคุณที่มีอุดมการณ์เดียวกันและอยู่เคียงข้างพวกเราเสมอมาและวันนี้ยังคงเป็น eves ที่สนับสนุนกัสเหมือนเดิมยาสีฟัน eves ยาสีฟันประชาธิปไตยที่แท้จริงพร้อมขายทั่วประเทศแล้ววันนี้และที่ไม่ขอบคุณไม่ได้ก็คือฝั่งประชาธิปไตยขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนกัสขอบคุณที่ช่วยสนับสนุน eves ขอบคุณที่พยายามช่วยกันเปลี่ยนแปลงขอบคุณที่ออกมาเรียกร้องให้พัฒนาประเทศนี้ให้ดีขึ้นถึงวันพรุ่งนี้จะไม่มีใครจ้างกัสก็จะอยู่ข้างทุกๆคนต่อไปค่ะฉีดวัคซีนครบเมื่อไหร่เจอกันที่ม็อบแน่นอนค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ